ลโหลฮัลโหลเอาไปข้างนอกเอาอะไรปะพี่จะออกไปไหนอ่ะไปซื้อไอติมซื้อไอติมตอนนี้ใช่ผมให้พี่ดูว่ามันกี่โมงแล้วสามทุ่มครึง่งสามทุ่มครึง่งอืมนั่นมันใกล้เธอฟิวแล้วปะโอยก็มันอีกตั้งครึ่งชั่วโมงเอาถ้าเกิดสมมติว่าพี่ไปแล้วพี่นอนโทรโมอะไรต่างๆไม่ทานผมวิ่งเร็วจะตาย ุณรู้ว่าผมวิ่งเร็วเวู่แล้วนะเอาอะไรปะไม่เอาแล้วไม่พี่ต้องไปด้วยอ่ะก็อยากกินไอติมกินปะไม่กินอ่าหน่อยไม่หนึ่งเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงเลยไม่เอาเออขอโทษว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไปพี่ก็ต้องไม่ไปเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ป่ะก็เดิอนออกมาแล้วจะได้ทำไงอ่ะกลับเดี๋ยครับรออะไรอ่ะไม่เอาเลือกอยู่มันใกล้ๆเองนะปลอดคอยให้5นาทีอ่ะ5นาทีอ่ะ,ท,อะทันปะ จิบได้ปะ่ะไม่ผมบอกให้ไงให้สองแท่งเลยเลี้ยงก็ผมบอกว่า5หา้ไม่เอาไม่กลับมารับดิคือขอผมไปซื้อติมแล้วไม่รับคุณอีกแล้วเอาก็ไม่อยากให้ช้าก็มารับดิม่ผมเริ่มหงุดหงิดกับพี่แลนะ้วทำไมพี่ต้องไปด้วยปนะ่ะเขาบอกแล้วว่ามันจะคือฟิลจะไปนาล <c oughs> ีกับครับไม่กลับคือไอ้ิของผมเลือกอะไรดีกวนะ่าแค่ไห ไม่งั้นนอนนี่นะนอนข้างนอกเลยนะนอนหน้าเซเว่นเลยไหม